สีแดงก็ไม่ยอมนะคะ ตัวเล็กนะคะไม้ยาวไปนิดนึงนะโดนพื้นแต่ก็เอาอยู่นะคะเอาอยู่ ไม่ค่ะไม่หลุดหรอกค่ะเพราะเอามันมันเบาอยู่ อ่า ตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะคะตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะคะ เอาเซ่ โยนครั้งที่หนึ่งเรียบร้อยไป อ่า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 มีย่อมีย่อ สายย่อนะคะเอาซิเอาซิสีแดงไม่ยอม ไม้ยาวไปนิดนึงนะคะอ้าวครั้งที่สองไม่เป็นไรลูกดีมากประสบการณ์ลูกเรียบร้อยขอเสียงหน่อยค่ะตีมือ สีม่วงพี่ใหญ่ของเราน้องซันเดย์นะคะ